อัสสลามุอะลัยกุมน้องๆนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะครับ Welcome to English class. My name is Muslimin. Today we are going to study Unit two, Lesson four. วันนี้นะครับเราก็จะมาต่อนะครับใน Lesson four นะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับเราก็เรียน conversation นะครับบทสนทนานะครับ การนำประโยคนะครับที่เราเรียนจาก Lesson สองเนี่ยมาสู่ บทสนทนานะครับใน Lesson ที่สามนะครับ ซึ่ง เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับก่อนอื่นก็ไปเฉลยกันก่อนนะครับ แบบฝึกหัดของ Unit two Lesson three นะครับ ข้อหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าให้เติมนะครับคำพูดนะครับของผู้กำกับลงไปนะครับอ่ะมาดูข้อหนึ่งย่อยนะครับ อ่าต้องเติมสองคำนะครับสองคำที่เป็นคำพูดของผู้กำกับนะครับก็คือ นี่คำนี้นะครับ position please position please อ่านะครับก็คือประมาณว่าอ่าประจำตำแหน่งพร้อมนะครับประจำตำแหน่งนะครับอ่าก็คือพร้อมที่จะถ่ายทำหนังแล้วนะครับ อ่ะแล้วก็ข้อที่สองเนี่ย ผู้กำกับจะถือนะครับตัวกระดานนะครับตรงนั้นแล้วก็ คำพูดนะครับเป็นคำเดียวนะครับคำคำนั้นก็คือ action นะครับ action นะครับก็คือให้เริ่มแสดงได้นะครับ ต่อไปมาดูข้อที่สองนะครับข้อที่สองใหญ่เนี่ย ก็ให้ตอบคำถามนะครับ คำถามข้อหนึ่งถามว่า who helps a director นะครับใครเป็นคนช่วยผู้กำกับนะครับคำตอบก็คือ personal assistant นะครับผู้ช่วยส่วนตัวนั่นเองนะครับซึ่ง จับคู่ภาพได้ ก็คือเป็นผู้หญิงคนนี้นี่เองนะครับ ต่อไปข้อที่สองนี่ who works with microphones นะครับใครที่ทำงานกับไมโครโฟนนะครับคำตอบก็คือ sound engineer นะครับ sound engineer นะครับก็คือเทคนิคเสียงนั่นเองนะครับซึ่งสามารถจับคู่ภาพกับ นี่คนที่ถือไมค์ยาวๆนี้นะครับ แล้วก็ข้อสามถามว่า who puts makeup on actors นะครับใครที่แต่งหน้ากับนักแสดงนะครับคำตอบก็คือ นี่ makeup artist นะครับก็คือช่างแต่งหน้านั่นเองนะครับซึ่ง โยงภาพได้ เป็นผู้หญิงคนนี้นะครับถือแปรงกำลังแต่งหน้าอยู่นะครับแล้วก็คำตอบสุดท้ายคำถามสุดท้ายนะ who says action นะครับใครเป็นคนพูดคำว่า action นะครับคำตอบก็คือ director นะครับก็คือผู้กำกับนั่นเองนะครับซึ่ง โยงเส้นจับคู่ภาพคนนี้นะครับคนที่ถือโทรโข่งนะครับ อ่ะต่อไปนะครับวันนี้เนี่ย ก็เดี๋ยวเรามาทบทวนนะครับเรื่องราวนะครับใน conversation ของ lesson three นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ
Meet my personal assistant, Madison, and Hamlet.
Do all of you have the script?
Yes, we're so excited.
ในช็อตแรกนะครับผู้กำกับนะครับก็บอกว่า meet my personal assistant นะครับก็ พบกับผู้ช่วยของฉันนะครับชื่อว่า Medicine นะครับแล้วก็เจ้า Hamlet นะฮะ Hamlet ก็คือเจ้าหมาตัวนี้นะครับ ผู้ช่วยกำกับก็บอกว่า do all of you have a script นะครับ พวกคุณทั้งหมดเนี่ยมีสคริปต์หรือยังมีบทหรือยังนะครับแล้วก็ เพื่อนๆนะครับเด็กผู้ชายก็บอกว่า yes we are so excited นะครับก็คือมีแล้วนะครับแล้วก็พวกเราตื่นเต้นมากเลยนะครับ ต่อไป ช็อตที่สองนะครับ
Where's the makeup artist?
Where's the makeup artist นะครับผู้ช่วยถามหา ช่างแต่งหน้านะครับช่างแต่งหน้าอยู่ไหนมาแต่งหน้าให้เด็กๆหน่อยนะครับประมาณนี้แล้วก็ช็อตที่สามนะครับ
Positions, please.
Yummy pancakes!
We need another microphone. Where's the sound engineer?
อ่า ตอนนี้เริ่มต้นด้วยนะครับผู้ช่วยบอกว่า position please นะครับประจำตำแหน่งพร้อมนะครับ แล้วก็นักแสดงก็เริ่มเลยนะครับว่า yummy pancakes นะครับบอกว่า pancake เนี่ย yummy แปลว่าอร่อยมากนะครับแล้วผู้กำกับก็คัดขึ้นมานะครับ ขัดจังหวะขึ้นมานะครับว่า we need another microphone นะครับก็คือเราต้องการไมโครโฟนตัวอื่นนะครับ Where's the sound engineer ฝ่ายเสียงอยู่ไหน นะครับประมาณนี้ ต่อไป มาทบทวนช็อตที่สี่นะครับช็อตที่สี่เนี่ย
Lights, camera, action!
I feel sick.
Cut!
ที่สี่เนี่ยก็คือผู้ช่วยบอกว่า light camera action อ่าไฟตากล้องพร้อม action แล้วก็นักแสดงก็ I feel sick ปรากฏว่ารู้สึกไม่ค่อยสบายขึ้นมานะครับผู้กำกับก็เลยสั่ง cut นะครับ แล้วก็ช็อตสุดท้ายนะครับ
We sat and waited all day. We met Zach and did the scene ten times.
Patty ate six pancakes and I drank three smoothies. We felt sick. We took Hamlet for a walk.
สุดท้ายนะครับเพื่อนผู้หญิงก็พูดทำเซ็งๆครับ we sat and waited all day เรานั่งแล้วก็รอทั้งวันเลยนะครับแล้วก็ผู้ชายผมทองบอกว่า we met Zach and did the scene ten, ten times นะครับเราไปเจอกับ Zach นะครับซึ่งเป็นผู้กำกับแล้วก็ได้แสดงทั้งหมดสิบครั้งเลยนะครับแล้วก็ ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่า Patty นะครับกินแพนเค้กทั้งหมดสิบ หกชิ้นเลยนะครับแล้วก็ตัวเขาเนี่ยก็ดื่มสมูทตี้ทั้งหมดไปสามแก้วนะครับพวกเราก็เลยรู้สึกไม่ค่อยสบายนะครับส่วนผู้ชายใส่ใส่แว่นก็พูดเสริมขึ้นมาว่า เขาเนี่ยได้พาหมาไปเดินเล่นนะครับประมาณนี้นะครับเป็นเรื่องราวของ conversation นะครับ อ่าต่อไปนะครับ ใน lesson ที่สี่นะครับ lesson สี่นะครับก็ให้นักเรียนดูตรงนี้นะครับเป็น grammar past นะครับก็คือ write past tense verbs นะครับให้นักเรียนเขียน verb ในรูปของอดีตนะครับ ทั้งเจ็ดคำนี้นะครับเจ็ดคำนี้เนี่ยจะอยู่ในบทสนทนาหมดแล้วนะครับ คำที่หนึ่งเนี่ย meet นะครับ meet แปลว่าพบเจอนะครับ อดีตของ meet คือคำไหนนะครับเราก็เขียนลงไปนะครับอันนี้ครูจะไม่เฉลยให้นักเรียนเขียนเองนะครับคำที่สองนี่ do นะครับแปลว่าทำคำที่สามนี่ sit แปลว่านั่งนะครับคำที่สี่ eat แปลว่ากินนะครับคำที่ห้า drink แปลว่าดื่มนะครับคำที่หก feel แปลว่ารู้สึกนะครับแล้วก็คำสุดท้าย take นะครับแปลว่านำพานะครับให้นักเรียนหาคำที่เป็นอดีตนะครับของทั้งเจ็ดคำนี้นะครับเจ็ดคำนี้เนี่ยบอกไว้ก่อนนะครับเป็นคำอ่าเป็น verb แบบ อ่า irregular verb นะครับก็คือ verb แบบเปลี่ยนรูปหรือว่ากริยาสามช่องนั่นเองนะครับไม่ใช่ verb ที่เติม ed แล้วนะครับตัวนี้ แต่ว่าทุกคำเนี่ยมันจะมีอยู่แล้วนะครับในบทสนทนานักเรียนลองไปดูย้อนไปดูนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาดูส่วนข้างล่างนี้นะครับเป็นเพลงเชียร์นะครับเดี๋ยวครูจะเปิดซาวให้นักเรียนฟังนะครับอันนี้ฟังเฉยๆเพลินๆนะครับ
Unit two, Lesson four, Activity three. Listen and cheer.
Happy campers, listen here. Now it's time to do a cheer. Ready? Okay.
โอเคตรงนี้นะครับ we ate
We ate, we drank, we felt fine.
We took a trip and had a good time.
อ่าจบลงไปแล้วนะครับเป็นเพลงเชียร์นะครับเป็นเพลงเชียร์ก็ ฟังเพลินๆนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ย ประโยคที่เขาใช้นะครับแล้วก็คำกริยาที่เขาใช้เนี่ยเป็นกริยาช่องที่สองนะครับเป็น verb เป็น verb ที่เป็น past verb นะครับเป็น verb ในอดีตหมดเลยแล้วก็เป็น verb แบบ irregular verb นะครับหรือว่ากริยาสามช่องนั่นเองนะครับลองลองดูนะครับ we ate นะครับ we drank we felt นะครับแล้ว we we took นะครับตรงนี้ ต่อไปนะครับ อ่าก็หมดแล้วนะครับ เนื้อหาก็สั้นๆนะครับใน lesson ที่สี่นะครับ ต่อไปก็มาทำแบบฝึกหัดกันต่อเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาให้ grammar past นะครับ มาให้ดูด้วยนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น past verb นะครับ ก็คือกริยาที่เป็นอดีตนะครับ แล้วก็เป็นกริยาแบบที่หนึ่งนะครับ ก็คือแบบเปลี่ยนรูปนะครับ เนี่ยเขายกตัวอย่างมาให้ว่า she sat in the office she sat in the office นะครับ ก็คือหล่อนเนี่ยนั่งที่สำนักงานนะครับ แล้วก็ประโยคที่สองเนี่ย they ate pizza they ate pizza พวกเขาเนี่ยกินพิซซ่านะครับ สิ่งที่อยากจะบอกก็คืออใน past simple นะครับ past simple เนี่ยประธานจะเป็นประธานตัวเดียวหรือประธานหลายคนนะครับคำกริยาก็ยังคงเป็นช่องที่สองนะครับ จะไม่มีเติม s จะไม่มีเปลี่ยนรูป อาจจะไม่มีเติม s นะครับ ไม่เหมือนกับ present simple นะครับ จะไม่เหมือนกับของปัจจุบัน ถ้าปัจจุบันเนี่ยประธานคนเดียวกริยาเติม s นะครับ แต่ถ้าเป็นเป็น past เป็นรูปอดีตเนี่ยกริยาก็เป็นช่องสองเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะใช้กับประธานคนเดียวหรือประธานหลายคนนะครับ ทีนี้เราก็มาทำแบบฝึกหัดกันต่อเลยนะครับ แบบฝึกหัดก็ข้อที่หนึ่งนะครับเขาจะให้คำมาเนี่ยคำเนี่ยก็เหมือนกับในหนังสือเรียนเมื่อกี้เลยนะครับถ้ามีหกคำนะครับ แต่ในหนังสือเรียนมีเจ็ดคำนะครับนักเรียนลองทำดูนะคำเดียวกันเลยนะครับ ก็คือให้เขียนคำกริยาเหล่านี้เนี่ยให้เป็นในรูปของอดีตนะครับ ก็คือช่องที่สองนั่นเองนะครับ sit นะครับ ช่องที่สองของ sit คือคำอะไรนะครับนักเรียนก็เขียนตรงนี้ เสร็จแล้วก็ให้หานะครับวงกลมนะครับ หาคำนั้นอีกทีหนึ่งในตารางนะครับ ในส่วนของข้อที่สองใหญ่เนี่ยก็ให้นักเรียนเอาคำเมื่อกี้นะครับ ที่ค่อยมาจากข้อที่หนึ่งเนี่ยมาเติมลงไปในประโยคนะครับ ให้มันสอดคล้องกับความหมายนะครับมาดูข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งว่า the director นะครับ ก็คือผู้กำกับนะครับจุดๆ in his chair บนเก้าอี้ของเขา and shouted action นะครับผู้กำกับบนเก้าอี้แล้วก็ตะโกนว่า action อ่ะเติมอะไรนะครับตรงนี้ ข้อที่สอง we จุดๆ the actors in the show พวกเรานักแสดงในการแสดงพวกเราอะไรนักแสดงนะครับ ข้อที่สามเนี่ย he จุดๆ a sandwich นะครับ เขา sandwich และจุดๆนะครับ a smoothie for lunch นะครับ smoothie สำหรับมื้อเที่ยงนะครับ ข้อที่สี่เนี่ย I จุดๆ my dog for a walk หมาของฉันนะครับไปเดินเล่น ข้อที่ห้าเนี่ย she จุดๆ sick แปลว่าป่วยนะครับอ่าโอเคนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะครับ ที่นักเรียนต้องทำนะครับ อย่าลืมนะครับทำเสร็จก็ถ่ายรูปส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ see you again lesson five นะครับ bye.